อกหักรักคุดตุ๊ดเมินเชิญทางนี้จ้า มาร่วมสืบสานประเพณีดูของดีที่หนึ่งปีมีครั้งของชาวไทยรามันบ้านวังกะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
อกหักอ่ะมันไม่เฟี้ยว ไปเที่ยวแบบสายบุญอ่ะเฟี้ยวกว่าเยอะ
ถ้าชีวิตมันเฮงซวยมาเดินสวยๆร่วมประเพณีกับพี่น้องชาวมอญซ่อนผ้าซับน้ำตาแล้วมาร่วมงานบุญเดือนสิบลอยเรือสะดอกเคราะห์เดินเลาะดูการต่อเรือด้วยไม้ไผ่ที่ชาวบ้านร่วมใจทำขึ้นปีละครั้งสวยสะพรั่งด้วยตุงและร่มกระดาษหลากสีของไหว้ทั้งเก้าอย่างก็ต้องมีทั้งหมดนี้นำมาวางไว้ในรำเรือที่เหลือก็แค่จุดเทียนแล้วอธิษฐาน
ลูกขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ช่วยปกป้องคุ้มครองให้ลูกจงมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ถูกสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้
อะเอาให้สาแก่ใจแล้วไปต่อ
ไป move on จ้า ไปทำบุญกันเถอะครับ
มูฟมาที่ลานหน้าเจดีย์พุทธคยาวัดวังวิเวการามร่วมแห่เรือร่ายรำตามวิถีกับประเพณีลอยเรือของชาวมอญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยแล้วร่วมแรงร่วมใจลากเรือไปปล่อยกลางลำน้ำสามประสบก่อนจบงานโดยการปล่อยโคมลอยขึ้นฟ้าปล่อยปลาคืนสู่น้ำ มาเถอะมาสัมผัสด้วยตาตัวเองมาฟังเพลงมอญมาฟ้อนมารำกับชาวบ้านมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ไม่มีขายมาเดินเฉิดฉายร่วมงานบุญประเพณีที่หนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวมาเที่ยวสังขละบุรี